ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการแถลงการนะครับ channel ของผมเองนะครับผม ซึ่งchannel ของผมเนี่ย เดิมทีชื่อผมชื่อว่า Jack Hunter TV นะครับผม แต่ด้วยที่ว่าchannel ตอนนี้ก็คือ ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ให้มันเรียกง่ายกว่าเดิมนะครับผม ก็คือชื่อของผม ผมจะเปลี่ยนเป็นชื่อว่า Donma นะครับผม Donma ครับ ชื่อสองพยางค์นี้นะครับผม ที่ผมจะเปลี่ยน และอีกอย่าง channel ของผมนะครับ คือที่ผมหายไปนานเนี่ยก็คือผมก็แบบเข้ามหาลัยติดงานเยอะมากนะครับผม รวมกับที่ขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร แต่ก็ผมก็จะพยายามทำต่อไป ทำคอนเทนต์อะไรไปเรื่อยๆ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม ที่ผมพยายามจะกล่าวสื่อออกมานะครับ ครับ ก็หลังจากที่คลิปนี้ลงไป channel ผมก็จะเริ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็รูปปกอะไรอีกมากมาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ